โอเค เราจะมาเริ่มพูดถึงเรื่อง VAT 7% ที่เกิดกับราคาของในเกมกัน ตามพรบ e-service ที่ถูกบังคับใช้ตั้งแต่เดือนกันยายน ทำให้ร้านขายเกมและเติมเกมมากมาย จดทะเบียนเข้าจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% เหมือนกับสินค้าอื่นๆ ซึ่งผู้ใช้งาน iOS ที่ต้องการเติมเกมนั้น ได้รับผลกระทบที่มากกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ เนื่องจากทาง iOS App Store ที่มีการเก็บภาษีแบบบวกเพิ่ม พร้อมกับปรับค่าเงิน อิงจากอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุด ซึ่งฝั่งไทยอ่อนลงอย่างมาก ผลทำให้ราคาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยกตัวอย่างเช่น การเติมแพ็คสูงสุดของเกม Identity V จากปกติที่ระบบ iOS จะเติมที่ 3,000 บาท ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น 3,700 บาท หรือเพิ่มมาถึง 23% แน่สำหรับใครที่รู้สึกงงและไม่เข้าใจนะครับ ผมจะสรุปง่ายๆให้ฟังนะ ก็คือ
รัฐบาลเฮงซวยที่บริหารล้มเหลวกำลังหาเงินเข้ากระเป๋าโดยที่ตัวเองไม่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกีฬาอีสปอร์ตเลย คือการที่มึงอ่ะจะมาเอาภาษีไปอ่ะโดยที่มึงเอาไปพัฒนาประเทศอ่ะมันจะไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยเว้ยแต่ดูแล้วมึงก็คงเอาเข้ากระเป๋าตัวเองดู
สำหรับใครที่ฟังจนถึงตอนนี้ แล้ววางแผนไว้ว่าจะเติมสุ่มโคนันหรือว่ากิจกรรมอื่นๆในอนาคต อาจจะต้องคิดให้ดีก่อนนะครับ เพราะร้านที่รับเติมหลายๆร้านก็ปิดตัวไปในช่วงนี้นะ สุดท้ายแล้วผู้เล่นอย่างเราๆก็ควรนึกถึงไว้เสมอว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลย บางครั้งมันก็มาในลักษณะนี้ และเรื่องภาษีแม้จะดูเล็กน้อยแต่มันก็ไม่ไกลตัวเลยนะครับ สุดท้ายนี้หวังให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด แล้วก็รอดจากรัฐบาลเฮงซวยไปด้วยกันนะครับ สู้ๆนะ บ๊ายบาย